ข้อสองนะครับ เมื่อดูสเกลด้วยกล้องจุลทรรศน์โดยใช้ Objective Lens ที่มีกำลังขยาย สี่เอ็กซ์ ในภาพกอไก่ ดูเซลล์สาหร่ายสีเขียวสองเซลล์ติดกัน โดยใช้ Objective Lens ที่มีกำลังขยาย หนึ่งร้อยเอ็กซ์ ในภาพขอไข่ สาหร่ายแต่ละเซลล์มีความยาวประมาณเท่าใด อันนี้เป็นภาพกอไก่ และนี่เป็นภาพขอไข่นะครับ ช้อยข้อกอไก่ สามร้อย ไมโครเมตร ข้อขอไข่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครเมตร คอควาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครเมตร งองู หกสิบ ไมโครเมตร และจอจาน สี่สิบห้า ไมโครเมตรครับ เรากลับมาดูรูปของเรากันก่อนนะครับ รูปกอไก่เนี่ยครับ ก็คือเหมือนการที่เรานำสเกลของกล้องจุลทรรศน์เข้า เอ่อ โทษครับ สเกลของไม้บรรทัด เข้าไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ โดยหนึ่งช่องใหญ่นะครับ ที่เราเห็นหนึ่งช่องใหญ่เนี่ย ขนาดกว้าง หนึ่งมิลลิเมตร ดังนั้นถ้าสมมุติว่าผมมีวัตถุขนาด หนึ่งมิลลิเมตร ยาว หนึ่งมิลลิเมตร ก้อนกลมๆ ไปวางไว้เทียบกับไปวางติดกับสเกลไว้ แล้วนำไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ ผมก็จะเห็นวัตถุก้อนนั้นขนาด หนึ่งมิลลิเมตร แต่ใหญ่ๆ อย่างนี้ในภาพจากกล้องจุลทรรศน์นะครับ ต่อมาเนี่ย เราก็เปลี่ยนกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์นะครับ เราใช้กล้องตัวเดิม แต่เปลี่ยนเลนส์ objective lens ก็คือเลนส์ใกล้วัตถุจาก สี่ เท่า ไปเป็น หนึ่งร้อย เท่า ซึ่งแปลว่าภาพของเราเนี่ยครับกำลังขยายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เท่า ถูกไหมครับ จาก สี่ เท่าเป็น หนึ่งร้อย เท่ากำลังขยายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เท่า ดังนั้น เราอยากรู้ว่าตัวสาหร่ายสีเขียวเนี่ยครับ จะมีความยาวเซลล์เท่าไหร่ อันนี้มันมีสองเซลล์ติดกัน ผมลองเอาไม้บรรทัดเทียบดูครับ จากตรงนี้ จากภาพขอไข่ เราวัดได้ประมาณ ห้า เซนติเมตร ถ้าไปเทียบกับสเกลในภาพกอไก่ จะได้ประมาณ สาม ช่องใหญ่ หรือ สาม มิลลิเมตร ดังนั้น สาหร่าย สอง เซลล์ เทียบเท่ากับความยาว สาม มิลลิเมตร ที่กำลังขยาย สี่เอ็กซ์ นะครับ สี่เอ็กซ์ ก็คือ สี่ เท่าจากของจริง ถูกไหมครับ ต่อมา <coughs> โจทย์อยากทราบว่าสาหร่าย หนึ่ง เซลล์มีความยาวจริงเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยครับ สอง เซลล์เทียบเท่ากับ สาม มิลลิเมตร สาหร่าย หนึ่ง เซลล์ก็จะเทียบเท่ากับความยาว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ที่กำลังขยาย สี่ เท่า ต่อมาครับเราเปลี่ยนกำลังขยายใช่ไหมครับจากสี่เท่าเป็นหนึ่งร้อยเท่า ก็คือภาพของเราเนี่ยซูมเข้าไปยี่สิบห้าเท่า เมื่อภาพของเราซูมเข้าไปยี่สิบห้าเท่า ขนาดที่เราจะเห็นนะครับ ของของจริงของสาหร่ายก็จะต้อง ลดลงไปยี่สิบห้าเท่าเช่นกัน ดังนั้นเราก็จะทำการหามาครับว่า หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสามเมตรนะครับหารยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ แล้วก็ตั้งหารยาวเลย เราก็จะได้ว่าความยาวของมันเทียบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ สิบกำลังลบสาม เมตร ก็เท่ากับ หนึ่ง สอง หกสิบ คูณ สิบกำลังลบสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เมตร ซึ่งก็คือ หกสิบ คูณ สิบกำลังลบหก เมตร หรือ หกสิบ ไมโครเมตรครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ จะตอบว่า สาหร่ายหนึ่งเซลล์ยาว หกสิบ ไมโครเมตรครับ ข้ององู เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนข้อนี้กันใหม่นะครับ ในภาพตอนแรกภาพกอไก่คือภาพที่เราเอา สเกลไม้บรรทัดเข้าไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ เราก็จะเห็นภาพขนาดขนาดขยายของสเกลของไม้บรรทัด แล้วเราเปลี่ยนกำลังขยายจากสี่เท่าเป็นหนึ่งร้อยเท่า ก็คือเราซูมเข้าไปยี่สิบห้าเท่า ดังนั้นเนี่ยครับภาพที่เราจะเห็นหลังจากซูมเข้าไปครับ กรอบของภาพมันจะลดลง เช่นสมมุติว่า เราเคยเห็น ทั้งหมด ยี่สิบห้า ช่องเล็กก็คือ ช่องนี้ถึง สมมุติเราเคยเห็นตรงนี้ครับ ภายในกรอบของกำลังขยายสี่เท่า ถ้าเราซูมเข้าไปยี่สิบห้าเท่า ทั้งกรอบทั้งกรอบเนี่ยครับ เราจะเห็นอยู่แค่แค่นี้เองครับ แค่หนึ่งช่องแทน ดังนั้น แปลว่า เราเห็นในกล้อง สมมุติเราเห็นในกล้องเดิมเนี่ยครับ ยี่สิบห้า ช่อง เมื่อเรา เอา มาใช้ที่กล้องขนาดร้อยเท่าครับ เราก็จะเห็นภาพขนาด ยี่สิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า เท่าของเรา ดังนั้นเซลล์สาหร่ายก็เหมือนกันครับ ตอนแรก เราเห็นในในกล้องฝั่งกอไก่สี่เท่าด้วยความยาว สาม มิลลิเมตร ต่อสองเซลล์ ดังนั้นหนึ่งเซลล์จะมีความยาว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เวลาเราอยากรู้ว่าความยาวจริงๆของมันเท่าไหร่ เราก็เอา ยี่สิบห้า ไปหารเช่นเดียวกับข้อเมื่อกี้ครับ เลยได้คำตอบออกมาเป็น หกสิบ ไมโครเมตรครับ ตอบข้ององูครับ